ป้ากรองเล่าเรื่องสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอนำเสนอนิยายเสียง เรื่องรักเธอคนเดียว ใน อี พี หก ตามมาฟังกันเลยค่ะ ฟังเพลงหน่อยครับ ตามสบายเลยลุง ผมขอนอนถ้าถึงแล้วปลุกด้วยครับ เขาปรับเก้าอี้เอนตัวลงแล้วหลับตาลง เสียงเพลงจาก เทปเก่าๆ จำได้ว่าเพลงนี้ ล้นเกล้าพระองค์หนึ่ง ท่านทรงพระราชนิพนธ์ไว้ ปุริดาจัดเตรียมเตียงผู้ป่วยและสิ่งแวดล้อมไว้ต้อนรับนายจ้าง รอตั้งแต่เช้าจนเย็น ป้าแม่บ้านจัดอาหารให้รับประทานแล้วสองมื้อ พอหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน แอร์เย็นสบาย จากนั่งก็เอนและนอนลงบนโซฟาตัวนุ่มหลับอย่างสบาย ประพลทำเวลาขับรถจากกรุงเทพได้ดีมาก ถึงบ้านพักแถวจังหวัดสมุทรสงครามหนึ่งชั่วโมงเศษๆ เขาเดินไปเปิดท้ายรถนำวีลแชร์ ไฟฟ้า อัจฉริยะโดยยกเพียงมือเดียวเดินมาเปิดประตูรถด้านไวยกูลยังหลับสนิท ประพลเรียกเบาๆ คุณไว้ครับ ชายหนุ่ม ลืมตาช้าๆ อยากให้ทุกอย่างเป็นแค่ความฝัน ตื่นขึ้นมาแล้วเดินลงจากรถเองได้ ถึงแล้วหรือผมนอนเต็มตารู้สึกสดชื่นจังครับ ประพลอุ้มคุณหนูของเขาวางลงบนวีลแชร์ไฟฟ้า บรรยากาศสงบ ร่มรื่นแดดอ่อนๆ ไวยกูลให้ประพลพาไปที่ท่าน้ำ หลังคาเรือนไทยบริเวณ เสา ปลูก พวงคามสีม่วง เลื้อยพันไปบนหลังคาคล้ายม่านดอกไม้สวยงามตา ติดท่าน้ำเป็นคลองอัมพวา น้ำเต็มตลิ่งไหลเอื่อยๆ เรือหางยาวขับผ่านนานๆครั้ง ฝั่งตรงข้าม รีสอร์ทขนาดกลางห้องพักรูปแบบแปลกตา ทันสมัย ผสมผสานกับธรรมชาติ ทำเลดีมาก ติดคลอง คุณไว้ครับห้องพักอาหารพร้อมแล้วไปกันเถอะครับ ไวยกูลละสายตาจากภาพธรรมชาติ กลับสู่ภาพแห่งความเป็นจริง ประพลเข็นวีลแชร์อย่างระมัดระวัง ผมอยากดูห้องพักเพื่อทำความรู้จักกับพยาบาลประจำตัวสักครู่ เชิญครับ ปุริดาได้นอนหลับอย่างเต็มที่รู้สึกสดชื่น เธอลุกขึ้นนั่งบนโซฟา จัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย วันนี้เธอสวมชุดสีม่วง สดใส เสื้อเชิ้ตแขนยาว ใต้ศอกเข้ารูปเอวลอย กางเกงขายาว เอวสูง ทรงหลวม ผ้าฝ้ายตัดเย็บอย่างประณีต สวมรองเท้าเดินพรม รูปปู สีน้ำตาลเข้ม ผมยาวมัดสูง แล้วถักเปีย รัดด้วยหนังยางสีดำ เสียงเคาะประตูหน้าห้อง เชิญค่ะไม่ได้ล็อก สิ้นเสียงหวานกังวานใสประตูก็เปิดออก พร้อมกับภาพเบื้องหน้า คุณไว้ คุณปู คุณหนูปู หญิงสาววิ่งตรงเข้าไปคุกเข่าลงข้างหน้าชายหนุ่ม ที่ตะลึงไม่แพ้กัน ดีใจจังที่ได้เจอกันอีก ปูสัญญาจะดูแลคุณให้หายเป็นปกติ หญิงสาวเอื้อมมือไปแตะหลังมือเพื่อเป็นกำลังใจให้เขา ผมดีใจจนจะวิ่งได้แล้ว ผมขออนุญาตกอดคุณไว้นิ่งๆสักหนึ่งนาที เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ชีวิตให้เต็ม ปูให้ได้นานกว่านั้น ถ้ามันทำให้คุณไว้มีแรงที่จะสู้ไปด้วยกันค่ะ บางครั้งอาชีพพยาบาลต้องเข้าใจการใช้ภาษากาย โดยเฉพาะการกอดให้กำลังใจผู้ป่วย ไวยกูลสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่วิ่งเข้าสู่ร่างกาย เลือดในกายพุ่งพล่าน หัวใจเต้นแรง คุณไว้ใจเต้นแรงจัง หญิงสาวให้เขากอดอยู่ราวสองถึงสามนาที ปูหิวข้าวแล้วลงไปหาอะไรอร่อยๆทานกันดีกว่าค่ะ ลุงประพลเข็นอาหารกลิ่นหอมโชยมาแต่ไกล มาแล้วครับของอร่อยๆสำหรับคุณคุณ ปุริดาค่อยๆผละออกจากอ้อมกอดของนายจ้างอย่างสุภาพอ่อนโยน เดี๋ยวปูพาคุณไปที่โต๊ะอาหารค่ะ ชายหนุ่มสัมผัสมือบีบกระชับไม่ยอมปล่อยง่ายๆ ปล่อยมือปูก่อนค่ะ ไปทานข้าวพร้อมกัน ปูมีเรื่องที่จะคุยเยอะแยะเลยค่ะ งั้นก็ได้ครับ ชายหนุ่มขอตัวอาบน้ำสระผมและเปลี่ยนชุดใหม่ เป็นชุดลำลองสีคราม ผมเริ่มยาวแต่ดูเซ็กซี่ประหลาด ปุริดาไม่ห่างจากไวยกูลเกินหนึ่งเมตรเลย เธอเน้นระวังการเกิดอุบัติเหตุ ทุกย่างก้าวไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่มันเป็นไมตรีจิตที่มีให้กับเขา สงสารอยากให้ไวยกูลพ้นจากความทุกข์ เรื่องสุขภาพทางกาย เบื้องต้นต้องเริ่มดูแลสุขภาพจิตก่อน ไม่แสดงท่าทีรังเกียจหรือตอกย้ำในรูปลักษณ์ของเขา ทำให้ผู้ป่วยสบายใจตามใจในทุกๆเรื่องที่ไม่ขัดต่อจรรยาบรรณวิชาชีพ โต๊ะอาหารนั่งได้สองคนสบายๆ เชิญครับคุณปู คุณไว้ อาหารบนโต๊ะมีข้าวกล้องใส่จานกระเบื้องสีขาว ช้อนส้อมทองเหลือง แกงส้มหน่อไม้ปูไข่ ผัดคะน้าหมูกรอบน้ำมันหอย ไข่เจียวกุ้งสับ ผัดเผ็ดลูกชิ้นเนื้อ ผลไม้มีส้มโอและลิ้นจี่ คุณไว้ปูตักคะน้าหมูกรอบให้ต้องทานด้วยนะ ไวยกูลตักผัดลูกชิ้นเนื้อให้ปุริดา รู้ได้ไงคะว่าปูชอบ เดาเก่งจัง ผมเห็นคุณจ้องมองตาไม่กระพริบ ปูไม่ได้ทานอาหารพวกนี้นานแล้ว อาชีพปูเลือกอาหารไม่ได้ในขณะทำงาน เธอรับประทานช้าๆ คุณไว้เติมข้าวอีกนิดนะคะ ครับ ทัพพีนี้พอแล้วนะครับ เดี๋ยวลงพุง รับรองไม่มีส่วนเกิน ปูจะหาท่ากายบริหารที่เหมาะสม ปูจะทำด้วย เราจะหุ่นดีไปด้วยกัน ไวยกูลปิดปากหาวนอน เพิ่งหกโมงเย็นเองง่วงแล้วหรือคะ ผมอยากเอนหลังแล้วฟังเรื่องราวของคุณบ้าง เล่าหน่อยนะครับ คืนนี้อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนนะครับ ได้สิคะ คงต้องขอยืมชุดนอนกับผ้าเช็ดตัว ชุดใหม่ๆในตู้ผมยังไม่เคยใส่ แล้วผ้าเช็ดตัวก็ใหม่ คุณปูหยิบมาใช้ได้เลยครับ งั้นปูขอตัวอาบน้ำเปลี่ยนชุดไม่เกินสิบห้านาทีค่ะ ร่างงดงามในชุดนอนตัวโคร่ง ต้องพับแขนพับขาดูน่ารักในสายตาของชายหนุ่ม เขามองปูริดาแบบเปิดเผยความรู้สึกภายในใจ ปูริดาไม่ได้แสดงท่าทีว่ารังเกียจเขาแต่อย่างใด มาแล้วค่ะ เตียงคุณใหม่นุ่มน่านอนจัง ปูริดาตกหลุมพรางแล้วโดยไม่รู้ตัว ขึ้นมาลองนอนเล่นได้เลยครับ รับประกันความปลอดภัยด้วยหรือเปล่าคะ ไวยกูลยิ้มสดใส รับรองความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หญิงสาวนอนคว่ำมีหมอนวางไว้ใต้ทรวงอก พับขาขึ้นมา พองาม คิดถึงคุณจัง ผมอยากจะบอกรักคุณตั้งแต่ในวัดแล้ว ไม่น่าปล่อยไว้จน เสียงขาดหาย ปุริดาขยับร่างเข้าไปใกล้ชายหนุ่ม เรื่องของหัวใจค่อยเป็นค่อยไปค่ะคุณไว้ เธอหลงกลชายหนุ่มเสียแล้ว เขาใช้แขนแข็งแรง ตวัดร่างงามมาอยู่บนร่างของเขา อุ๊ย ปล่อยค่ะคุณไว้ ขอชื่นใจก่อนนอน ปุริดาซุกหน้ากับซอกคออุ่นๆ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆโชยมา อ้อมแขนแข็งแรงรัดร่างบางไว้ แนบอกจนเป็นร่างเดียวกัน ชายหนุ่มมีอาการเสียวอวัยวะภายในช่องท้องน้อย มีกระแสไฟฟ้าวิ่งไปมาจากเอวสู่ปลายเท้า ปุริดารู้สึกทรวงอกอิ่มเบ่งบานชูชัน เบียดแนบชิดแผ่นอกแข็งแรงของเขา สะโพกกลมกลึงเบียดชิดความเป็นชายปลุกเร้าอารมณ์อย่างไม่ตั้งใจ จู่ๆชายหนุ่มก็คลายวงแขนออก ผมง่วงนอนแล้วครับคุณปูนอนเถอะ บนเตียงข้างผมนี่แหละครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ โอเคเจอกันพรุ่งนี้ค่ะคุณไว้ ปูขอไปนอนบนโซฟาจะเหมาะสมกว่าค่ะ ปุริดารีบถอยห่างเตียงอย่างนุ่มนวล คุณไว้ต้องการอะไรกดกริ่งเรียกได้เลยค่ะ ผมไม่ต้องการอะไรนอกจากคุณครับ ขายขนมจีบอีกแล้วคุณไว้ ปูขอบคุณที่ยังมีคนรักและเห็นคุณค่าในตัวปูค่ะ นอนได้แล้ว ปุริดารู้สึกแปลกๆที่จู่ๆก็มานอนอยู่ในห้องผู้ชาย ที่มีเสน่ห์ดึงดูด ชวนหวั่นไหว นี่ขนาดเดินไม่ได้ แต่มือไวเหลือเกิน ต่อไปต้องระวังตัวเวลาอยู่ใกล้ชิดกัน ไวยกูลข่มตาให้หลับแสนยากเย็น ใจเต้นแรงรู้สึกว่ามีความต้องการ ครอบครองภูริดาทั้งร่างกายและจิตใจ เธอทำให้เขามีชีวิตชีวา อยากจะมีขาสองข้างที่เดินได้ในวันนี้เลย เขาต้องทำอย่างไรเนาะเพื่อได้เธอมาครอบครอง ปุริดาสังเกตไวยกูลนอนกระสับกระส่าย จึงเดินไปดูใกล้ๆโดยไม่ทันระวังตัว ไวยกูลอยู่ในความฝันเขากำลังจูบริมฝีปากของเธออย่างดูดดื่ม คุณไว้คะเป็นอะไรหรือเปล่า ไวยกูลไม่ตอบแต่ดึงมือ กระตุกอย่างแรงจนร่างปุริดาทับลงบนร่างของเขา มือเรียวแข็งแรง ยุ่มย่ามเหมือนปลาหมึก ลูบไล้สัมผัสเรือนร่างนุ่มนิ่มรื่นราวผ้าแพรเนื้อดี ปุริดาดิ้นเพื่อให้หลุดจากอ้อมแขนของเขา แต่กลับทำให้ร่างกายของเธอจมลงในร่างของเขาแทบเป็นคนเดียวกัน ปุริดายอมรับว่าไม่ได้รังเกียจสัมผัสแสนรันจวนใจของเขาเลย แต่มีปฏิกิริยาโต้ตอบทางกาย มือสองข้างของเธอโอบอยู่รอบศีรษะ นิ้วมือแทรกอยู่ในเส้นผมดกหนา นุ่มราวไหม ใบหน้าประชิดกัน ริมฝีปากอุ่นๆ จุมพิตลงมาเหนือริมฝีปาก อิ่มนุ่มนวลราวกลีบดอกไม้ รุนแรงในระยะแรก นุ่มนวลเนิ่นนาน ราวสูบวิญญาณของปุริดาไปด้วย เธอคิดในใจ ขนาดท่อนร่างใช้ไม่ได้ นี่แค่ปากกับมือเธอยังอ่อนเป็นขี้ผึ้งรนไฟ ไวยกูลเอาพลังมาจากไหนกัน เขาพลิกร่างหญิงสาวอยู่ใต้ร่างกำยำ ซุกใบหน้าคมเข้มหล่อเหลาราวเทพบุตร ลงบริเวณซอกคอเนินอก ที่สวมเสื้อนอนผู้ชายหลวมๆ จุมพิตร้อนแรงผ่านเสื้อในตัวจิ๋ว ทรวงอกอิ่มชูชันเบ่งบาน ปุริดาเสียวซ่านไปทั้งตัว มือเรียวของเขาลูบไล้ทรวงอก บีบเบาๆ เลื่อนผ่านลงสู่หน้าท้องเนียน ไร้ส่วนเกิน ต่ำลงไปถึงเนินสวาท ทั้งเขาและเธอสั่นเหมือนโดนของ มือบางของเธอเคลื่อนไหวไปโดนกล่องดวงใจลองสัมผัสดูคล้ายมีปฏิกิริยาตอบสนอง อี พี นี้ก็จบลง คอนิยายอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่องป้ากองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ